มองสองข้างแล้วก็เกิดความเข้าใจว่านี่คือเพื่อนบ้าน และความพยายามจะผลักดันตัวเองให้พ้นจาก
ก็ได้อยู่แล้ว
ระยะสงครามซึ่งปัจจุบัน
เราให้อยู่แล้ว
กับคนประเทศที่ผ่าน สิ่งที่อยากเล่าอย่างหนึ่งก็คือว่า พี่น้องกำลังเดินทางกันไปยัง
ให้ผมเป็นรองนายกผมไปคิดดูแล้วว่า
กรุงพนมเปญ
ไม่
จริงๆแล้ว มาจากคำว่าพนมเปญ
เราควรจะไปขัด
เป็นที่เราเรียก
เก่าไปเดี๋ยวจะ
พระจันทร์
แล้วนะเก้าคุณตระกูลศักดิ์สิงห์สิงห์คำ
ไม่ไม่บอกเลยบอกจะได้เข้าใจ
คุณศักดิ์มาแล้ว
ครับผมขออีกทีนึงครับ
ไปไปไปไหนก็ไปกลับมาก็หาผม
ทั้งหมดอ่ะร้อย
สายแดง
แยกกันใช่ไหมเอาปัสสาวะไปไปด้วยนะครับ
อ๋อ
นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวหิวครับ นั้นเขาเรียกปอยแปดไง ปอยแปดนะคนนั้นเรียกปอยเป็ด นะเพื่อหนึ่งของจังหวัดพระตะบอง นะครับแต่ปัจจุบันนี้เปลี่ยนจากพระตะบองมา เห็นไหมครับ เนี่ยเรายาลานมาอยู่ตรงนี้แต่นี้ลงเกลือนะครับนะครับแล้วก็จากแดงๆมาถึงตรงนี้ทะเลสาย สายนครวัดนี่ครับเห็นไหมสายนี้ก็จะไปสิบเรียบนะครับแต่วันนี้ขนาดเราไปไปทางจากปอยเป็ดมาถึงตรงนี้สี่สิบ ห้ากิโล นะครับจากศรีสุพรรณมาถึงพัทบองนะครับหกสิบแปดกิโลนะครับจากจากพัทบองไปถึงเมืองหลวงอยู่ตรงนี้นะฮะจากตัวรมุตรงนี้พนมเปญนะครับ สองร้อยเก้าสิบเอ็ดกิโล สี่ร้อยกว่ากิโล นะฮะสี่ร้อยกว่าครับสี่ร้อยกว่ากิโลนะฮะฉะนั้นสุพรรณนะครับดังเดิมมันเป็นอำเภอของจังหวัดพัทบองนะครับเดี๋ยวนี้ครับเปลี่ยนจากศรีสุพรรณมาเป็นบันเตียมินจี นะฮะแต่ถ้าท่านอยากจะไปก็บอกผมนะฮะกี่คนแล้วก็เชียร์ไปที่บริษัท นะ เอาวนไปง่ายวนไปออกจากเมืองหลวงไปที่ แต่แต่ถ้าไปพรุ่งนี้ก็ไปไม่ได้ตั้งแต่ท่านไปปราบยาเสพติดจำได้ไหมตรงที่ท่านเป็นนายกนะครับตรงนั้นแหละจุดที่เขาเขากำลังเล
ฝรั่งเศสครับเขาเรียกว่ากาย กาย แต่
ฮะนี่ตลาดที่เขาสร้างมาใหม่ครับ นะครับดูดิดูดูอะไรนะฮะทางขวานะครับปั๊มน้ำมันก็ถาดแดงอีก นะครับเนี่ยลืมว่ามาทำไมว่าไอ้สองเหลืองเนี่ยแต่ถ้าซีกในที่ถืองูนะฮะแล้วก็ถือตรีศูลนะครับ สายไหนก็เป็นสายของพระศิวะ นะฮะฉะนั้นเรียกว่าภาพสองพระอยู่ด้วยกันสองเทพอยู่ด้วยกันนะครับคือเทพหนึ่งเป็นพระนารายณ์เทพหนึ่งเป็นพระศิวะนะครับเวลามีสององค์อยู่ด้วยกันเขาเรียกว่าฮาริฮาราไล นะครับนี่ถึงตัวเมืองพระตะบองเก่าแล้ว นะฮะพระตะบองนี่เป็นเมืองใหญ่สุดลำดับสองนะฮะในดังเดิมมานะครับ ดังเดิมมานะครับผมนะฮะ นะฮะมีอะไรมีมีท่องเที่ยวเยอะนะครับแต่ถ้าเราเปรียบเทียบระหว่างสองจังหวัดนี้นะครับก็พระตะบองก็ยังเป็นลำดับสองอยู่ นะครับ นะครับ แต่ว่าด้านหน้าครับผมนะฮะเป็นตลาดที่ดังเดิมตั้งแต่สมัยฝรั่งเศสมานะครับเขาเรียกว่าเอ่อซากรอมหรือตลาดใต้ นะครับ อยู่อยู่ตลาดซากรอม นะครับเป็นตลาดนัดนะฮะ นะครับสร้างตั้งแต่สมัยฝรั่งเศสเข้าประเทศเขมรนะครับผมนะฮะตลาดที่ใหญ่สุดในเมืองพัทบองตรงนี้ นะครับ แต่นี่ถึงบาบองแล้ว นะครับ นี่คือพัตบองครับผมนะฮะนี่ครับถ้าเราเห็นสมโอ นะสมเชงสมโอนะครับแตงโมสับปะรดอยู่ที่พัตบองเลย นะครับถ้าเราเห็นทุเรียน เห็นมังคุดจากเมืองไทยเรามาแต่ถ้าเราเห็นแกมาเพราะว่าน้ำจะล้นตลิ่งมาของแม่น้ำสองแก นะครับเดี๋ยวเราจะพาแม่น้ำสองแกนะครับล้างอาหารแล้วไม่มีครับ ทุนเรือมาดูกันในรายการนะครับ วัด ที่เก่าแก่ที่สุดในพัตบองคือโรงแรมดานขวามือนะครับ นะฮะ เรียกว่าเตโอ ทำไมเรียกเตโอเพราะคนที่เป็นเจ้าของเนี่ยหนวกหู นะฮะต้องใส่ที่ไอ้ไอ้ที่ช่วยช่วยหูให้ให้ให้ได้ฟังนะครับ นะฮะเขาเรียกว่าเตโอ หูหนวกกันแหละ ครับ
เนื้ออะไร เนื้อวัว
สักพักหนึ่งนะฮะแต่ทีหลังเนี่ยทำไม มาแพ้ ในหลวงนะครับเพราะ หมดราศี นะครับหมดราศีตรงที่ เวียงกระบองไปหายเลย ไม่มีอะไรสู้กับพระเจ้าได้นะครับก็เลยเขาเขาเขาตั้งชื่อมาเป็น พระ สามโลกว่าครับ สามโลกว่าว่าเราเราสามหกเนาะสามหกก็สามโลแล้ว นะครับโลนึงสิบสองใช่ไหม นะ